พาดู LAWSON Teddy bear collection ที่เจียฝังเป่ยปู้สิงเจียค่ะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดิน ในเมืองฉงชิ่งนะคะ แล้วเราก็เจอกับ LAWSON Teddy bear collection ค่ะ น่ารักมากเลยอะ เดี๋ยว เข้าไปลองแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ของกินเป็นของปกตินะ แต่ว่า Teddy Bear Collection ก็คือมีความที่ผนัง น่ารักน่ารักเฉยๆ แล้วก็ ข้างบน ข้างบนเป็นที่นั่งปกติเลย มีแค่น้องหมีนิดเดียว เราเข้าไปดูมาแล้วทุกคน แล้วปรากฏว่าใน Lawson อะก็คือเป็นแค่คอลเลกชันการตกแต่งเฉยๆ ถ้าเราเจอการตกแต่งแบบนี้ที่อื่นในคอลเลกชันอื่น เราจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ถ้าไงเราฝากกดไลค์ กดติดตามจิเซนได้นิชูแค่อยากพาไปบ้างนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรา ไปเก็บอย่างอื่นแล้ว แล้วเราเจออะไรน่าสนใจ เราจะเก็บมาฝากอีกในคลิปสั้นๆแบบนี้ แล้วเจอกันค่ะ